พอลล่า เทเลอร์ นางเอกยิ้มสวยหย่าสามีฝรั่ง หอบลูกกลับไทยถาวรแล้ว พอลล่า เทเลอร์ ให้สัมภาษณ์กับสื่อจะมีละครให้เล่นอีกเรื่องไหม ตอนนี้ยังไม่ได้รับเลย ตอนนี้รอเรื่องนี้ค่ะ ตาคีเจเนซิสอีกหนึ่งเดือนครึ่ง สองเดือนได้เจอกัน พาน้องมาด้วยไหม พามาด้วยค่ะ มาอยู่ที่นี่เลย เป็นยังไงบ้างกับการพาน้องมาอยู่ที่เมืองไทย ก็กำลังเพิ่งเริ่มต้นค่ะ ก็สนุกสนานไปค่ะ เด็กๆกำลังปรับตัวอยู่ ใช่ค่ะ ชีวิตช่วงนี้แฮปปี้ดีใช่ไหม แฮปปี้ดีมากค่ะ ตอนถ่ายหนังบินมาจากอังกฤษตลอด ใช่ทุกเดือนเลยมาจากลอนดอน แล้วชีวิตคุณแม่เหนื่อยไหม เหนื่อยค่ะ เรื่อยๆ ไม่มีการเบรกการพัก ไม่มีการเบรก เป็นแม่แล้วไม่เบรกค่ะ การเป็นคุณแม่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จัดการชีวิตยากไหม ก็ต้องทำให้ได้ค่ะ